สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Be Crazy
บีเควซี่
บิวค่ะ
บอสครับ
วันนี้พวกเรากลับมาอีกรอบแล้วนะคะ หรือเปล่า <laughs> อันนี้เป็นคลิปที่1หรือคลิปที่2ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าคลิปนี้ถ่ายหลังจากที่ React Purple Kiss Debut MV ไปนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคลิปไหนมันจะลงก่อนนะคะสำหรับวันนี้เรามาเหมือนเดิมค่ะ มาทำอะไร
วันนี้เราจะมา reaction กับศิลปิน sololist นะครับ
เขาเพิ่งจะทำการ comeback มานะคะ แต่ว่า stage ก่อน comeback เพลงก่อน comeback ที่เขาทำไว้ก็ถือว่าปังมากเลยนะ ใช่ไหม
ใช่
มันไวรัลในแบบหลาย ๆ ที่ไม่ว่าจะเป็น TikTok เอยในการออกวงการ
ที่
cover dance ต่าง ๆ นะคะ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินเพลงนี้นะคะ กับเพลงที่ชื่อว่า
นูนูนาน่าใช่
ใช่นะคะ เพื่อนๆน่าจะรู้แล้วนะคะว่าวันนี้เราจะมา react sololist คนไหน
เจอคนไหน
คนนั้นก็คือ
เจสซี่
Jessi นะคะ Jessi นะคะสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะคะJessi นะคะตอนนี้ปัจจุบันเป็นศิลปินภายใต้สังกัดของไซนะคะไซที่ร้องอุปกรณ์นำสไตล์นะคะ
ใช่
แล้วก็นอกจากนี้ที่มีความพิเศษคือ Jessi เป็น Korean American นะคะ ก็คือสามารถพูดภาษาอังกฤษได้พูดภาษาเกาหลีได้นะคะ แล้วก็จริงๆมันเคยมีแบบว่าเหมือนข่าวเหมือนกระแสว่าที่แบบ Jessi เกือบจะได้เป็น Girl Generation นะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ใช่
แต่เหมือนเขา train มาด้วยกันนะคะ แต่ว่าแค่อยู่แค่คนละบริษัทอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สำหรับ comeback วันนี้นะคะ Jessi มาในธีมคงคอนเซปต์ความเซ็กซี่ไว้เหมือนเดิมนะคะ คือเราก็ยังไม่รู้ แต่เราเห็นแบบ teaser แล้วก็ MV ผ่านหน้า feed ใน YouTube นะคะ แล้วเราก็เอ้ยมันน่าสนใจจังเลย แต่ว่ายังไม่ได้ดูนะคะทุกคน ก็เลยเก็บไว้เพื่อจะมาทำมิสเอ็ม
reaction ในวันนี้
ใช่ ใช่ค่ะนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เริ่มกันเลย จะมาเริ่ม react กันกับ teaser ก่อนนะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่า What type of X นะคะ
ใช่
이 구역에 미친 X.
โอ้ทำไมเสียงมันกระเสาจังอะเสียงเซ็กซี่มากเลย อะ
I'm a different type of beast, but it's so good.
Oh my god
ก็คือมีความ
내 가 어떤 년인 것 같아.
อุ้ยสีสวยจังเลย MV สีสวยมาก
ใช่
มันทำไมมันดูมีสองคน หมายถึงแบบ
ดูมีสอง character ไม่รู้
เห็นป่ะชุดสีขาวชุดสีดำ
ใช่
แต่แบบชุดสีขาวชุดสีดำคือแบบเซ็กซี่มาก แล้วเสียงตอนขึ้นเห็นป่ะ มันเซ็กซี่มาก
ใช่
เออ คือแบบเอ้ยเสียงมันแบบ <laughs> กระเสา
<laughs> เสาเออ
<laughs> แบบเสียงแหบๆอย่างเงี้ย เออ แล้วแบบพอตัดไปอีกภาพหนึ่งที่มันเป็นฉากสุดท้ายของ teaser ที่เป็น colorful อะ
ใช่มัน
อุ้ยนี่แบบ delight ขึ้นมาเลยอะสีสวยมากเขาจัดวางสีได้ดีมากโอ้เราใส่ชุดสีขาวอะยิ่งทำให้แบบว่าตัวศิลปินเด่นขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดู MV นะคะเดี๋ยวโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ซับไปด้วยนะ มันมีซับอิงไหม เราจะอ่านทันหรือเปล่า ไม่ว่าเราจะดู MV หรือจะดู
ดูคนในวีก่อน
ใช่ ไม่รู้จะดูทันไหม โอเคนะ หนึ่ง สอง สาม เป็นเหมือนกระดานหมากรุกปะ
ใช่
พื้น เฮ้ย ถ้างั้นนางก็เป็นตัวหมาก ควีนเนาะ
ควีน
เพราะมีมงกุฎ
ใช่เพราะเวลาเล่นอ่ะ
I'm different. อุ๊ย
เวลาเริ่มดีมากเลย
เฮ้ย โอ๊ย ไม่เคยเห็นนางสไตล์เนี้ย
ใช่
หมายถึงแบบร้อง
เออโอชิสีเหลืองไหน
ควีนหมากควีน
ควีน
เพราะว่าตัวอื่นมันเป็นหมาก โอ้ my god <laughs> อยากมีหุ่นแบบนี้จังเลย <laughs> โฆษณารถปะ
อยู่
You really wanna test me? โอ้ย
ท่าเต้นยังแบบมีความแบบเป็น signature
โอ้โห เปิดในผับเลยแหละทีเนี้ยเย่เย่เย่เดี๋ยวมันติดหูนะ What type of bitch you think I am เหรอท่อนเนี้ยมีความแบบอะไรวะ <laughs> ยอนอามากเลย
เออ
อยู่ค่ายเดียวกันนะเนาะ
ใช่
Let me put some spice of the world. Wow. อือหือ
ไม่ชอบท่อนแบบนี้มากเลยเพราะบีทมันแบบ
ชุดเหมือนหัวซา อือหืออู้อู้เมื่อกี้อ่านประโยคไม่ทันตอนนี้อ่านทันเต็มประโยคแล้วอู้มัน spice มากทุกคนเผ็ดมากเลยอะเห็นปะ
อ่า
What type of bitch do you think to messing up with?
messing
อู้โอ้ I can get on a daily. โอ้
I'm on to the next.
Savage
I'm a different type of beast. I'm a different type of beast, beast, beast.
<laughs> ชอบอ่ะ
Different type of beast, but it's
beat มันเบามากเลยนะถ้าเทียบกับเพลงที่แล้วแล้วอ่ะ
อ่า ใช่
ไม่ถึงดนตรีอะมันเบากว่าแต่แบบ beat มันยังหนักเหมือนเดิม อุ้ยแต่ชอบฉากแบบในห้องนอนหรืออะไรอ่ะมัน colorful มากเลยอ่ะมัน
แล้วชุดอันนั้นก็สวย
ใช่
มันน้ำมาผมก็แบบออกน้ำตาลแดงๆหน่อยปะ
โอ้ โอ้โหมีแต่นางไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้ได้อ่ะ มันแบบเน้นสัดส่วนมากเลยอ่ะ ว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าว อ่ะเธอก่อน
ก็
ในความเห็นของผู้ชายเธอไม่ค่อยได้ติดตามวงแบบนี้ไหม
ไม่ก็ดูได้แต่เราไม่ได้ดูอย่างนี้ก็ดู อืม เขาเรียกว่าไงวะไม่ได้เสพความเซ็กซี่อาจจะเสพแบบผลงานใช่
เออเสพสไตล์เพลงใช่ไหม
ใช่สไตล์เพลง
แล้วเพลงนี้คิดว่ายังไงมั่ง MV ด้วย
โอเค ถ้าคิดใช่ไหมแบบ มันก็ มันก็ติดหูนะแต่แบบว่าส่วนตัวอาจจะชอบนูนนานะมากกว่าเพราะ
อืมอืมอืม
ว่ามันมี ad-lib อะไรที่มันแบบ
มันมีความ dance มันแบบมันเต้นอีกแบบหนึ่งอะนู่นนู่นนั่นมันแบบมันจังหวะมันกวนกวนกวนเนาะแต่นี้มันดูแบบว่าเหมือนแบบ
ใช่ เออ กวนๆใช่ ดู empower
อารมณ์เหมือน ใช่มันดู powerful นิดหน่อยมันดูแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรแน่นอนมันเหมือนอารมณ์เป็นเพลง Get Over Ex ป่ะแบบเป็นเพลงที่แบบว่า move on อะ
อ่า
เพราะแบบมันมีท่อนหนึ่งแบบ thanks for my ex อะไรเงี้ย now
I'm on
I'm on next อะไรเงี้ย
next
I'm on the next I'm on next อะไรเงี้ย เออ ตอนแรกเราก็คุยคุณอยู่ว่าแบบชื่อเพลง What Type of X เนี่ย X อันเนี้ยมันหมายถึงแบบ X ที่แปลว่าแฟนเก่าหรือว่า X ที่แปลว่า
เอ๊ะหมายถึงอะไรเออเก่า
kiss อันนี้เธอคิดใช่ไหมแต่เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น
ใช่
X ที่แปลว่า boyfriend แฟนเก่าอะแหละเออแต่เธอคิดว่าเป็น ex แต่ฉันพอดูจากเนื้อแล้วก็น่าจะหมายถึงแฟนเก่า
แฟนเก่า
อืมอืม ฉันรู้สึกว่า มันดีนะ อีกแล้วคำนี้เฮ้ยแต่เพลงนี้มันดีจริงๆทุกคนคือแบบ มันแล้วแต่สไตล์คนชอบอะเพลงนี้เราว่ามันต้องฟังแบบว่าอีกสองสามรอบอะถึงจะแบบ ไอเนี่ยเข้าใจว่าเออถึงจะเข้าหูเพราะแต่แบบนูนูนาน่าด้วยความที่มันเป็น
ถึงจะเข้าหู
beat แบบไม่รู้ว่าแต่เราเออเราชอบนูนูนาน่ามากกว่าเพราะว่าเพลงนั้นฟังครั้งแรกแล้วคือแบบ
มัน
มันติดหูเลยแต่อันเนี้ยมันดูมีความเจาะจงเฉพาะเจาะจงขึ้นมาอีกสำหรับแบบ
เออ
น่าจะเป็นกลุ่มคนที่ชอบ EDM
ใช่มันจะมีความ EDM กว่า
อะไรอย่างงี้ใช่ มันดูมีความที่แบบ คือเปิดในรถก็ได้ จริงเพลงมันเปิดที่ไหนก็ได้ แต่แบบเออ มันดูเป็นเพลงที่แบบว่า เจาะจง
อืม
เออ พูดวกไปวนมาว่ะ เออ นั่นแหละ แต่ด้วยเขาเรียกว่าไงอะ แต่ที่แปลกใหม่ในเพลงนี้ก็คือ ปกติเราจะเห็นแบบ Jessi เก่งในด้านของแรปใช่ไหมเพราะแบบ
ใช่
Jessi ไปออกรายการ
Unpretty Rapstar
Unpretty Rap Star ในเกาหลีที่ดังมาก แล้วแบบมีมีมที่แบบเป็น Jessi เยอะมาก ทุกวันนี้ก็ยังเห็นคนใช้อยู่นะ
ใช่อยู่
มีมอะไรนะ I'm not your team is a competition อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะถ้าเราจำไม่ผิดนะเราไม่แน่ใจว่าแบบมันพูดอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs>
เออ แต่แบบจริงๆ ส่วนตัวฉันชอบ Jessi นะนางเป็นคนตลก เป็นคนน่ารัก เป็นคน friendly มองโลกในแง่ดี อะไรเงี้ยเออ
แล้วเป็นคนตรง
ใช่ แล้วเป็นคนตรง แต่ตรงในที่นี้คือตรงอย่างมีเหตุผลและแบบมารยาทใช่
ควรแบบไม่ยาก
เห็นนางเป็นคนเสียงดังไง นางเป็นคนมีมารยาทมากนะ ดูจากเวลาแบบว่าออกรายการอะไรเงี้ย เพราะแบบชอบดูรายการที่ Jessi ไปออกอะมันแบบตลกแล้วมันแบบ มันเขาเรียกว่าไงอะ มันสนุกอะเออ แต่บางทีก็รู้สึก uncomfortable ไปด้วยเวลาแบบพิธีกรบางคนถามแบบไม่เป็นเรื่องอะไรเงี้ย แต่ Jessi เห็นน่าจะสนิทกับ หัวซาบ้าเพราะว่าเคยมี
ใช่เพราะว่าเคยมีโปรเจกต์
ที่ผ่านไปมา
ร่วมกัน
ผ่านไปมา <laughs> ผ่านไปปีที่แล้วไปปีที่แล้ว
ผ่านไป
แล้วก็น่าจะสนิทกับ แจซอก ยูแจซอกใน Running Man อะเพราะแบบไปออก
อ๋อ
Running Man บ่อยอะไรอย่างงี้ แล้วก็ได้คู่กับยูแจซอกบ่อยเนาะ แต่เมื่อกี้ ตอนแรกแบบจะตกใจกับตอนที่นางร้องอยู่ แต่คือรู้ว่า Jessi ร้องเพลงได้ เพราะว่า
ได้ใช่
ตอนที่ออกนูนูนาน่าก็มีอีกเพลงหนึ่งเป็น ballad เพลงนั้นเศร้าอยู่นะ
เออ
ก็ดี แต่ไม่คิดว่าจะแบบเอามาเป็นแบบ ร้องในเพลงนี้ด้วย
ใช่เพลงนี้
เราเข้าใจว่าจะอารมณ์แบบจะร้องสไตล์นูนนูนน่านะอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าร้องแบบนูนูนาน่านะ
เออใช่
แต่หมายถึงแบบร้องอารมณ์ประมาณนูนูนาน่าอะไรเงี้ย
น่า
ต่อไปนะคะ เราจะไปดูstage special stage นะคะ น่าจะเป็น stage comeback ของเพลงนี้นะคะ ของ Jessi นะคะ What the Type นะคะ หนึ่งสองสาม โอ
ชอบชุดมากเลย้
เห็นหุ่นแบบเนี้ย ตอนที่นางไปออกรายการนึงอะ นางบอกว่านางแบบใช้ชีวิตอยู่ในฟิตเนสแบบ นานมากเลยนะ1วันอะเออ แล้วก็เล่นแต่ช่วงแบบ lower body อะ ก็เลยได้แบบ ก้นสวย แต่นางชอบกินแฮมเบอร์เกอร์มากเลย <sighs> ไม่ อยากกินแล้วไม่อ้วน
คุยความหมาย แต่แบบนางผมรอบเนี้ยแบบ
เออใช่ ไม่นางสีขาวปะใช่ไหม
น่าจะ
เหมือนนวลเห็นแบบ
รอบนี้นางมาผมแบบน้องแดงๆหน่อย
แต่ชอบตอนผมสีบลอนด์มากเลย Do you really wanna test me? ตึกตึกตึก isolate ทุกคน isolate อ๋อ ชอบเห็นคนแดนเซอร์เยอะแล้วมันเหมือนแบบตอน stage อะ <laughs> นุ่นๆน่าๆแบบ
อ่าใช่
ที่มีคอมเมนต์แบบ Jessi how many dancer do you want สายถาม
Yes
10 อะไร <laughs> สายโอเค 100 แต่ sololist เก่งมากเลยนะ ต้องแบบ คุณคนเดียวแต่คุณต้องคุม stage ให้อยู่อ่ะ
ตัวใช่ต้องคุม stage ให้ดู
มันเป็นเกมปะความรักมันเหมือนเกมอ่ะนางน่าจะเปรียบเทียบ กับแบบ กระดานหมากรุกอ่ะใช่ไหม แล้วนางคือ queen เป็นตัวหมาก queen ฉันเล่นหมากรุกไม่เป็นด้วยสิตัวหมาก queen หมายความว่าไง
แล้วก็จำไม่ได้เหมือนกัน ว่าควีนเนี่ยแบบเขาสามารถมาทำอะไรได้บ้าง
โอ้ชอบมา What type of beat you think messing with? Yeah.
แต่ว่าถ้าเต้นก็ยังมีความแบบว่าแบบเต้นตามได้มันทำอยู่แล้ว
ใช่ ใช้พื้นที่เต้นไม่เยอะ โอ้ <coughs> โอ้แต่ popping นะ แต่ชอบ Jessi อย่างแบบ เพลงแต่ละเพลงที่นางทำออกมานาง into เพลงมากเลยนะ แบบ stage มันเลยออกมาแบบ
เป็นนางเอก
เออใช่ออกมาเป็นนางเอง แต่ละ stage อะ มันจะแบบ perform ใน detail มันจะไม่ค่อยเหมือนกันเพราะแบบนางจะ enjoy ไปกับเพลงแต่ละ stage ไม่เหมือนกัน ซึ่งมันทำให้คนดูไม่เบื่อ เจีย แล้วก็นุ่นๆนั่นๆต่อคิวเลยมาจ้าน
<laughs>
ดีนะ เออโดยส่วนตัวคิดว่าโอเคอะชอบอะ แต่มันแค่ specific อะมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันเจาะจงกลุ่มคนที่ชอบนิดนึงสำหรับคนที่ชอบเพลงที่
อืม
beat ไม่ได้หนักมากแล้วชอบเพลงที่แบบไม่ใช่สไตล์ EDM อาจจะแบบ ฟังครั้งแรกอาจจะแบบมีขัดหูนิดนึงอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ สาย dance สายแบบอะไรเงี้ยน่าจะชอบ
ชอบ BDM
แต่ไหนไหนเอ้ยแต่แบบยังไงก็แล้วแต่เนื้อหาเพลงอะความหมายเนื้อเพลงดีมาก
มาก
แบบ ชอบอะความชอบความหมายเนื้อเพลงมากเลยอะรู้สึกแบบเอ้ยเปิดซับอ่านความหมายเนื้อเพลงกันด้วยอะไรอย่างงี้เออ
เองด้วยอะไร
ก็สนุกดีนะความหมายเนื้อเพลงแบบอ่านแล้วอู้ว้าอู้ว้าอย่างเงี้ย <laughs> โอเค แล้วเธออะ
อ่ะ
ไม่แกะ
เมื่อกี้เหรอ
มันอาจจะแบบด้วยความที่มันเป็น long shot ปะเหมือน one shot เลย
อ๋อ มันยังไงดี
เพราะมันมีชุด stage แค่ชุดเดียวว่ามันไม่เหมือนใน MV
ใช่มีชุด stage ชุดเดียวมันก็เลยแบบว่าเขาเรียกไงมันก็แบบ
เออ แต่เรา looking forward แบบชุดอื่นๆที่แบบ Jessi จะใส่ใน stage อื่นมาก เพราะใน MV เห็นหลายชุดมากเลย3-4 ชุดนะ
ใช่แบบมันอาจจะมีชุดอื่นเยอะกว่านี้
อืมแต่ดูเธอชอบนูนูนานามากกว่าปะ
ใช่
ก็เลยไม่ค่อยได้พูดอะไรเลย
ก็เลย ไม่ค่อยพูดอะไรเพราะแบบว่าเออเราก็แบบเคารพความเห็นคนที่ชอบอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะ
อ๋อ
เออ
แต่ก็ไม่ได้ไม่ชอบ
ใช่ก็ฟังได้นะถ้าเปิดมาก็ฟังได้
แต่เฉยๆเออแต่แค่ไม่ใช่สไตล์เพลงตัวเองใช่ไหม
ใช่
โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ React ของ MV ใหม่ของ Jessi นะคะ
ของจิซี่นะครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากไปให้กำลังใจ Jessi นะคะ ก็สามารถไปติดตาม follow Jessi ได้ในInstagram นะคะ
แกมครับ
เดี๋ยวเราจะใส่ Instagram ของ Jessi ไว้ใต้ description นะคะ
ฟิชัน
แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูวิดีโอนี้นะคะ แล้วชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าพวกเรามีกริยาหรือคำพูดที่ไม่เหมาะสมหรือไม่สุภาพยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปต่อไปเราจะทำคลิปอะไร React วงไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ตามด้วยนะครับ
หรือเพื่อนๆอยากให้พวกเรา React หรือทำความรู้จักกับวงหรือศิลปินคนไหนไม่ว่าจะเป็นไทยต่างชาติศิลปินเกาหลีชาติไหนก็ได้ค่ะ
ชาติ ชาติไหนก็ได้ อ่า
ก็เม้มบอกกันไว้ใต้คลิปได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะค่อยๆทำนะคะ
พยายาม
ใช่ค่ะพยายามทำนะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบา
บาย
ย
ใหม่กันแดดนีเวีย CMD มีวิตามินซีเข้มข้น เร่งผิวใส ไม่กลัวแดด
ใหม่วันช็อตไก่ลูกเขยแห่งชาติ เดบิวต์ความอร่อยได้แล้ววัน